สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาให้ดาวโจนส์ธรรมดาแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ เจอกันที่ YouTube Maxwin Number One นะคะวันนี้ สำหรับ ดาวโจนส์คืนนี้นะคะ เด่นมากมายเลยนะคะ เด่นมากมายเลย เก้า สาม ศูนย์ สอง หรือว่าจะมาเลขน้องแมวนะคะ มันเด่นมากมายนะคะเก้าสามสองนะคะ นะ ถ้าไม่มาเบิ้ลเก้าเก้านะคะ ตัวหนึ่งก็คือจะเป็น ห้าค่ะ ตัวนี้สิบบนนะคะ ตัวนี้คือสิบบนค่ะ เด่นมากมายสามตัวเก้าสามสอง เก้าสามศูนย์ ศูนย์สามสองนะคะ นี่คือเด่นของเขานะคะ นี่อย่าแยกกันมาแล้วกันนะคะสามกับสองแตกนะคะถ้าไม่แยกกันมานะคะ ไม่แยกกันมาแตกแน่นอน ถ้าแยกกันมาจะเป็นตัวนี้นะคะ หนึ่งห้าเก้า หนึ่งมาร้อยหนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าสาม หนึ่งเก้าสามค่ะ นี่เลยนะคะ ผันกลายเป็นเจ็ดก็เจ็ดเก้าสามนี่แหละมีตัวนี้แหละนะคะ แล้วก็ผันเป็นเจ็ดห้าเก้านะคะ นี่เลขผันของเขาตัวนี้นะคะ นะ เลขเปลี่ยนนะคะตัวนี้นะคะ นะ ก็ประมาณนี้นะคะเราคิดว่ามันจะมาประมาณนี้เลขนะคะ ถ้าไม่มาเบิ้ลเก้าเก้าสามสามสองสองนะคะ เลขเบิ้ลนะคะ เก้าเก้า สามสาม สองสองนะคะ นี่เลยนะคะเลขเด่นของเขา จับสามตัวก็อยู่ที่ เก้าสอง สามสองนะคะ เก้าสามสอง ห้าเก้าห้าสาม ห้าเก้าห้าสามตัวนี้เด่นๆของเขานะคะ คือเด่นๆของเขาเลยนะคะ เด่นของเขาและ สายลาก ก็ให้ลากที่สามศูนย์นะคะ ลากสามศูนย์ สามสองค่ะ สายลากนะคะ สามศูนย์ สามสองนะคะ ตัวนี้เลย ขอฟันที่สามค่ะ ตัวนี้ฟันสามนะคะ ฟันสามรองสองค่ะ นะฟันสามรองสองนะคะ หรือใครอยากสามกับเก้าก็ได้นะคะ สายลากนะ เจาะก็เก้าสามนะคะอีกตัวหนึ่ง เก้าสาม แล้วก็ แปดสามค่ะ หนีไปเจ็ดสามนะคะ เจ็ดสามแล้วก็ นี้ตัวหนึ่งก็คือจะเป็น ห้าสองค่ะ และอีกตัวหนึ่งห้าสองนี่แหละแปดชุดนะคะเด่นๆนะ วันนี้ก็คือเล่นเบิ้ลได้เลยนะคะเด่นนะคะ เลขเบิ้ลเยอะวันนี้นะคะ จัดเบิ้ลได้เลยนะคะวัดดวงกันไปนะคะ ของเรา สิบบนค่ะของเราชอบสิบบนแล้วก็ วัดดวงกันไปนะคะ ชอบตัวไหนวัดดวงกันไปนะคะขอให้ได้ขอให้โดนค่ะ บุญมาวาสนาเกิดทุกท่านนะคะพรุ่งนี้เช้าค่ะเจอกันนะคะวันที่ยี่สิบหก นะคะ พรุ่งนี้เช้านะคะแตกนะคะลูกนะ ขอให้แตกนะคะวันนี้นะคะ แตกนะลูกได้กินปลาทูแน่ๆนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามนะคะขอให้ได้ขอให้เฮง ขอให้ บุญมาวาสนาเกิดทุกๆท่านค่ะนะคะ สนใจติดตามก็ไปพูดคุยกันที่กลุ่มได้นะคะเพื่อนสมาชิกเยอะนะคะ ใครอยากจะเข้ากลุ่มหนึ่งกลุ่มสองนะคะทักมานะคะได้บอกรายละเอียดนะคะ นะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะนะคะยังไงก็ ใครที่ยังไม่ทราบก็ทักมาได้นะคะหลังไมค์นะคะ แอดไลน์กันได้นะคะเราก็วางลิงก์ไว้ชุมชนนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะตัวนี้ ก็ทักทายกันสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ขอให้แตกนะคะไม่แตกนานแล้วนะลูกนะนะจัดให้แม่แตกหน่อยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงตัวนี้นะคะระวังสุขภาพกันด้วยนะคะ นะ อย่าลืม ดื่มน้ำร้อนดื่มชานะคะ ร้อนๆนะคะ หน้าหนาวหน้าอากาศเย็นอย่าพยายามกินน้ำเย็นกันนะคะ นะ อุ้ยน้องแมวเรา นอนสบายเลยลูก อืมอยากให้เห็นด้วยจังเลยเขานอนเฝ้าแม่เขา ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะขอให้ได้ขอให้โดน บุญมาวาสนาเกิดทุกท่านค่ะบ๊ายบาย